ขึ้น chopper ไปเลย Enemy have
Machine gunners, do your job, man.
เดี๋ยว mark ให้
What am I supposed to shoot? There's nothing here.
L8.
Jump jump jump.
L8 L8 spawn L8.
กระจายตัวกระจายตัว
HAB มาด้านหน้าเรา HAB มาด้านหน้าเรา
Mark ซี่
พี่พงศ์เข้าไปมาครับ
Mark ซี่
เคแป๊บนึงนะไปอยู่เดี๋ยวบอกให้เชิญ
ไป
ครับผม
บอก
เอา ฟัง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 เมทัลเอา AT ยิงไปใส่เรดิโอมันเลย
ไม่ทันไม่ทัน
รถข้างหน้าพี่พงษ์ยิงมัน
กำลังเห็นอยู่เห็นอยู่แป๊บนึง มันกำลังขับหนีไป
I think I got one.
คอนเนอร์เต็มตัวนะเดี๋ยวจะแล้วกด
Three guys on enemy hub, keep moving.
กดเพจ
อินไหมกด page up นะเพจ
เอาโล เอา rifleman มาก่อนมา เอาที่มี scope นะ
ศัตรูมันกำลังไปทางอื่นนะ อยู่แถว HAB อะวิ่งไปต่อเลย
โอเค พี่พงษ์เราเปลี่ยนตำแหน่งพี่ cover ทาง north east โฟกัสที่เรดิโอมัน เมทัลเมทัลจะบอกว่าถ้าตายแล้วเกิดตรงหน้า
ให้ spawn ตรงไหนครับ
แพท spawn ตรงหน้าแถวแถวกับการ run อ่ะ เห็นไหม
เล่นจะรู้
Got one reload.
พงตามมา พี่พงตามมา
Spawn HAB ตรงH8 อ่ะที่มันมีสีเขียวจุดอยู่คนเดียวอ่ะใน map อ่ะ ตรงนี้มันยังไม่มีจุด หรือไม่ spawn HAB ล่างเราก็ได้นี่เขา HAB ขึ้นแล้วนี่
ไม่ไม่ไม่พี่ผมต้องการโคไปข้างหน้า
อ๋อโอเค มา
ไปข้างหน้าพี่เราจะย้ายไปข้างหน้าอยู่
ได้ได้ได้มันไปเกิดข้างหน้าเลย
HAB ของศัตรูยังเคลียร์อยู่นะ แต่อยู่หลังเนินเขาของ HAB อ่ะอาจจะยังมีอยู่ ใน HAB ตัวหนึ่งใน HAB ตัวหนึ่งระวังด้วย ใน HAB นะ
กดพูดในวิทยุไงครับผม
V local
กด B
B channel
ตอนนี้ฮอมันกำลังลง
เมทัลขอคนเติมหน่อยตำแหน่งฉัน
กำลังไปกำลังไป
Got friendly on enemy hab, watch your fire. That they are my guys.
บอกเป็นพิกัดได้มั้งเกิด HAB หน้ามันมีพิกัดบอกอยู่มันชื่อพิกัดอะไรอ่ะถามคุณก๊อตเด็กคุณก๊อตตรงนั้นพิกัดอะไร HAB
โอเค
ช่วยหน่อยไนกี้
เชิญคุณเลย
อะไรเฉียวมา
ทุ่งป๊อปปี้ ตัด cap ตัดยิงตัด cap
เฮ้ยฟับอยู่ตรงผม HAB อยู่ตรงผมเอโอตรงผมเลยตรงผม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  spawn mark หน่อย
โอเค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 พี่พงษ์เติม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 
กำลัง mark ให้แป๊บนึงกำลังไป
ขอคนนึงขอคนนึง
กำลังไปกำลังไป บอกให้รถถังไปช่วยได้บ้างรถถังอู่5มันขับอยู่ข้างๆเลยเนี่ย
Friendly นะ friendly ผมเก็บแล้วสอง วะด้านหลังหรือเปล่าเนี่ย
Fuck.
เช็ด enemy เศร้าโคส
เล่นอะไรกันน่ะ
ตอนอ่ะ
มาสิมาสิ
กำลังเข้า HAB กำลังเข้า HAB
ไปด้วย
พุทต่อพุทต่อ
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ผมคุ้มกันอยู่ไปเลย ดาวหนึ่ง
ดัก HAB ไว้ดัก HAB ไว้
ดูที่รอบนี้ไปจะได้ยิงไหม
มันยิงใส่มันยิงใส่ HAB มัน
แล้วกำลังขุด
ตาย
inside HAB แล้ว
BTR BTR AT stand by
BTR มา
BTR มากะ เมทัลยิงใส่ engine มันไปเลย
แล้วกดที่ขวา
ครับผม
ตัวจะอยู่เลข6
โอ้โห
อะไรนะพี่
กดไอ้เลข6มั้งเลข6เลข5มันจะเป็นขั้ว กดที่ขวาค้างที่ขวาค้าง
เฮ้ยเรดิโอโดน อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างในโอเค
ตอนตำแหน่งนี้ไม่เจอเรดิโอของครับล็อกเก็ตวางในป้องกันเลยเดี๋ยวผมขุดกับไอ้นี่
กำลังหาอยู่กำลังหาเดี๋ยวกำลังไปแล้ว
โอเคโอเค
ตายตาย
เดี๋ยวไปดึงให้ก๊อตช่าอย่าเพิ่ง
หมอทำหน้าที่
ขุดไปก่อนนะขุดไปก่อนนะ
มันยิงมาจากพุ่มทุ่งดอกไม้
มันนี่มาจากบนเขาเลยบนเขาเลยตรงตำแหน่งชาลีอ่ะ
มีเพื่อนเราอยู่บนภูเขาสองคนนะ
มาแล้ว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 
พี่พงษ์เสร็จแล้วให้ไปไหนต่อ
ดันต่อไปดันเข้าธงรีว่าโนเวอร์ไอโลโวอ่ะ
รถอะไรครับ อะไรครับ
แซมอิงบวกอาราบิกแซม
นี่หว่า
ไม่มีเกมครับ
ไปกันด้วยเดี๋ยวจะไปดึงปอนต่อ ดึง squad ต่อ
พบศัตรูอยู่ทาง south ตำแหน่งเรานะ180ประมาณ3คน
ตอนในธงเยอะป่าวะค่าศึกอ่ะ
คุณเมย์ก้มหน่อยคุณเมย์ก้มหน่อย คุณเมย์
โหลดอาราบิกแซมใช่ไหม
มาร์คใช่ใช่
อ๋อ fuck โดนดี น่าจะยิงมาจาก radio tower ผมคิดว่านะ
เก็บหนึ่ง reload radio tower น่าจะใช่นะผมว่า
ระวังข้าศึกบนเขาทาง
หรือว่ารัสเซีย
H835 อยู่อังกฤษนะ
โอเค
ตอนนี้อยู่ inside ธงแล้ว
กำลังเข้าธง
ทราบข้าศึกส่วนใหญ่ดังมาจากทาง
เว้ยนะ
South East นะ กระจายตัวอยู่ฝั่งนั้นไว้
ใช่ใช่
รับทราบ ตำแหน่งสุดท้ายผมเจอประมาณ
I'm down I'm down
3 คน
keep up เลย
ออกซ้ายเลย
สองคนที่ down keep up ไปเลย keep up เลย keep up เลย
Take control mark star 3เห็นไหม mark ดาว3อ่ะ ถูก ตาย
ยังมีศัตรูอยู่ทางเซาอยู่นะเหลืออยู่
ทราบ mark แม่ใครก็ได้ผมอยากให้ดูโฟกัส south east ให้หน่อยบนยอดเขาอะ ยอดหินอะ
รับทราบเดี๋ยวผมจัดการเอง
บนยอดเขามันมองเห็นผมอะผมเลยต้องหนี
RPG
ดาวแล้วดาวแล้วอากีดาวแล้ว
ซ้ายเอา marksman ดูแค่นั้นพอ ขวา มันดักเราดักคืน
เราดักในธงได้เราต้องเอาธงนี้อยู่แล้ว
โอเค squad
เกิดแรลลี่
North East
5 mark HAB
ได้
North East
ไปละ
I'm dead.
เกิดแรลลี่ได้แรลลี่เกิดได้หรือไม่ก็เกิด HAB ในก็ได้รอ
ตอนนี้เราเสียบอลลิสนะเร็วๆรีบไวเลยนี่ว่า
คนหน่วยอื่นเขากันกันไม่อยู่เลยเหรอวะ
Squad สี่มันอยู่ข้างบนมันแช่มันไม่มันยอมมาช่วยอ่ะ
อะไรแม่ง
Got one. <laughs>
บ้านแดงบ้านแดงสองตัวเลยบ้านพี่สอง ในบ้านเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ข้างนอกยิงมา
เก็บได้3ตัว
ระวังนะคนที่เกิดใหม่อะเมทัลบ้านข้างเนี่ยบ้านตรงมุกมาเนี่ยมีตัวหนึ่งในบ้านเลยเนี่ยบลักมาโวอะ
ไอ้มีโคลส
เวนแทบเกิดไม่ได้ เลลี่6 วิ
ทุกคนฟังฟังฟังตายแล้วเกิดบอริส ตายแล้วเกิดบอริส
รับทราบขวาสุดของแมป เบื่อ Squad 4มากเลยดูเขาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> เนว่ากำลังลดนะ 75% แล้วทันป่าวะ
ทันอยู่ทันอยู่แคปไป
โอเค พยายามกระจายแนวกันกว้างๆอ่ะ ตอนพุธอ่ะ
โอเคเบรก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 หยุดโฮโฮโฮกลับมาที่เดิมทุกคน มันเอาอาร์ตี้ลงว่ะ
เชี่ยเขา เอาอาร์ตี้ลงเลยชิบหาย
ถอย
โอ้ ทิ้งระเบิดปูพรมเลยนี่หว่า
ได้แล้ว
Enemy north ตำแหน่งผม
ทราบ
โอเค
กระจายตัว north ถึง west north ถึง west หันหัว west
ตอนเมื่อกี้แกพูดอะไรประโยคสุดท้าย
Defense ตรงนี้ไว้แหละไม่มีอะไรหรอก กระจายตัว สองขอสองคน คนที่อยู่ฝั่งปีกขวาจากตำแหน่งผมไปโฟกัสที่ HAB เราหน่อย
ผมตามมูบาร์ครับ
ออกซ้าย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  left
ค่อยๆ up นะเพิ่ง up นะ
Have enemy have enemy
เอา
Have enemy enemy enemy
เอาเลย
South east south east south east แม่งเป็นกระเบือเลย
โอ้โหเออเยอะเห็นแล้วตั้งแนวยิงก่อนกำลังเข้าธงอ่ะ
ผมเอารถ supply ดีก่อนเอารถ supply ดีก่อน
ไม่ต้อง
ตัวโดน
Mark ดาบบาโวนะ mark ดาบบาโวเป็น HAB เดี๋ยวเข้า HAB แม่งก่อน
แฟงแม็กแมนแฟงแมนแฟงไป
mark แม่งดักไว้ก่อนได้ปะไมกี้เดี๋ยวเข้า HAB แม่งก่อน
คอนเนอร์ถอยหลัง แพทถอยหลัง
ไปเลยไปเลย
แพทถอยหลังมาผมเลย เออใครก็ได้มาผมจะพังแรลลี่
โอเค ขอปรับกำลังไป
กูสาดลอยหลังได้เวรเลย
นายโดนพวกฉันแน่นอน
ใช่ตรงรถบรรทุก
ไมกี้ดักทางออก HAB ให้หน่อยดิดักทางออก HAB ให้นะผมกำลังเข้า
เรากำลังหาตำแหน่งอยู่ครับ
ใจร้ายที่เป่งเลย
เล็งรอแล้วมันจะยิงมาจากทุ่งนา
ใช่ใช่ใช่
ไปโดนยิงโดนยิง ผมถอยก่อนถอยก่อนโดนยิง
มาจาก south west
แล้วแต้มฉันมันยัง
corner south west
จัดการ HAB เลย
คิดตอนจบเกม
ก็ใจร้ายเลย
ต้องการคนพูดอีกคนนึง
หลัง
ขุดไปก่อนผมดูให้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่า
พี่พงษ์นี่เกิด
การใช้กันลังไปถึงก่อน
พี่พงษ์
กำลังลงเลยลงเลยลงจากรถไปเลย นายนะถือปืนไว้ก่อนจะเมทัล
ก็ถือปืนอยู่ พี่พงก็รีบเกิดเกิน
ดูจะโทษไม่เป็นไร cover ไว้ก่อน
ช่วยเขาหยุด HAB ก่อนอย่าวิ่งมาตรงนี้ไอ้
ข้าศึกกำลังกลับมาป้องกัน HAB นะ
ล็อกเก็ตดูข้างหลังไว้มันมี FG อยู่ทาง west ขุดเลยไม่เท่า ขุดเลย
ข้าศึกเข้าหลังแล้วนะข้าศึกเข้าหลังแล้ว มาบาโวนะ แรลลี่หาย
ยืนยันว่าทาง west มีศัตรู2ตัว
การลันไปอยู่นู้นไหมการลันอยู่ใน HAB ไว้การลัน อยู่ใน HAB ไว้มันจะเกิดอยู่ใน HAB ไว้การลันเอาไว้
ดูอยู่ไม่เป็นไรกันลันไปช่วยเขาขุดเลย
ล็อกเก็ตมันกำลังเข้าหลังนายระวัง
กำลังดูอยู่ครับ
เดี๋ยวผมเกิด HAB แล้วเดี๋ยวมาเติมคนที่ตายไปเกิด HAB แล้ววิ่งมาเติมเลย
พูด local ก็ได้นะอยู่ใกล้กันนะผมงง
HAB ไหนครับพี่
HAB ที่อยู่ใกล้ที่เพื่อนเราอยู่อ่ะ ไม่พอดีพูดคนตายโทษ
เอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
ได้ล่ะ ปกติฉันตั้งไมค์นายแค่100นะทำไมเสียงนายมันเบาจัง
ไดเวอร์ฉันมันบั๊กนะ
ได้ไหมล็อกเก็ต
มีตัวหนึ่งมันเห็นผมแล้ว มันยิงกดผมอยู่
จ่อปากแล้วนะ
โอเค โอเคทุกคน line up พุทไปเคลียร์พื้นที่เดิมไป
ตำแหน่งนั้นได้ HAB ข้าศึกไปแล้วใช่ไหม
Radio bleeding
โอเคกำลังให้พี่ทำไมให้พี่เข้าเขาว่าโลโวเลยป่ะ
เข้าคิมเลยเข้าคิมเลย สองคน corner เข้าคิมเลย
ดาวหนึ่ง
รถเอ้ย
BTR
Good luck bro
No
โอ้ไม่มีคนบอกอ่ะมันขับมาใกล้แล้ว
ยิงกูละ
พี่โฟกมาร์ทหน่อย
ชนะแล้วเย่ เย่
ฉันหมั่นไส้เพื่อนฉันมากเลยฉันก็อุตส่าห์ยิงบอกมันว่ามันอยู่ในบ้านมันจะโผล่หัวไปเขายิงตายหรือเวร
Ехал 5 минут, ни хера не делал, классно поиграл.
สองคนสามคน